สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวต้มมันนะคะ ฮวงจื่อม้วย ฮวงจื่อม้วยหรือข้าวต้มมันแก้วฮวงก๊วยม้วยนั่นแหละค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหามันมานะคะ มีมันหัวหนึ่งนะ ใช้เป็นสีนี้จะสวยนะเพื่อนๆ ใช้เป็นสีนี้นะคะข้าวต้มเราจะน่าทานมากนะ ถ้าใช้สีม่วงจะออกดำๆ ถ้าใช้สีนี้ข้าวต้มจะน่าทานมากๆค่ะ เรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันนะ มีมันหั่นก่อนปอกเปลือกแล้วก็เอาสับใส่ลงไปใน น้ำปูนใส ในนี้คือน้ำเปล่านะ เมื่อกี้ทำน้ำปูนใสให้ดูแล้วนะคะ ตักน้ำเปล่ามาใส่เกลือเม็ดลงไปนิดนึง แล้วใส่น้ำปูนค่ะ ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ไม่ต้องแช่นานค่ะ เพียง3นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำนี้ไปเทออกแล้วล้างไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเราเละจนเกินไป ข้าวสารนะคะ ถ้าได้ข้าวใหม่จะอร่อยมากๆเลย ข้าวสารมะลินั่นนะคะ หรือจะใช้เป็นข้าวปลายก็ได้ ข้าวปลายใหม่ๆ ข้าวครึ่ง ข้าวท่อนได้หมดนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวสักกำมือหนึ่ง ข้าวเก่าอย่างเดียวจะไม่มียาง เพื่อนๆก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปนิดหนึ่งนะคะ เรานำไปล้างให้สะอาด ข้าวล้างสะอาดดีแล้วเราใส่น้ำลงไปค่ะ เปิดไฟ ต้มไป เปิดไฟแล้วต้มไป ถ้ามีข้าวใหม่เพื่อนๆไม่มีข้าวสารใหม่ข้าวเจ้าที่เป็นข้าวเกี่ยวใหม่นะคะไม่ต้องใส่ข้าวเหนียวลงไปนะเพราะข้าวเหนียวนี้เราจะใส่เพียงเพิ่มให้ความ มียางนะคะมียางข้าวข้าวต้มต้องมียางหน่อยแล้วจะอร่อยแต่ถ้าเป็นข้าวเจ้าเก่าเราจะต้องมาเพิ่มข้าวเหนียวไป1กำมือต่อข้าว1ถ้วย เพื่อให้มียางข้าวนั่นเองค่ะ เปิดร้านขายข้าวต้มก็ต้องเป็นอย่างนี้ละค่ะ ข้าวใหม่เขายังไม่ได้เกี่ยวก็ไม่เป็นไรเราก็มาพลิกแพลงดัดแปลงเอาก็คือเพิ่มข้าวเหนียวลงไป1กำมือใส่ใบเตยเข้าไปค่ะ กลิ่นเขาก็จะออกมาเหมือนข้าวใหม่นั่นแหละค่ะ ต้มไป พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะข้าวเราเริ่มจะได้ที่ละใส่มันลงไปค่ะ หอมมาก หอมใบเตย แล้วข้าวนี้จะเหมือนกับข้าวใหม่เพราะว่าเขาจะมียางข้าวอันนี้มาจากที่ข้าวเหนียวที่เราใส่ลงไป1กำมือนั่นแหละค่ะ ต้มไว้อย่างเงี้ยพอมันสุกแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆเช็คนะคะใช้ตะเกียบนะ ใช้ตะเกียบเช็คมันว่ามันเราสุกไหม ดูที่แผ่นที่หนาที่สุดนั่นแหละค่ะ เช็คเลย โอเคอันนี้ดีแล้ว แทงลงแบบนี้ก็คือดีแล้วค่ะแล้วก็ให้เขาอยู่ในข้าวต้มอย่างนี้ให้เขาละอุอยู่อย่างเงี้ยมันจะพอดีพอดีเวลาเราทานนะ ดีแล้วค่ะเท่านี้ดีละ ปิดไฟเลย แล้วก็ให้อยู่แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกับข้าวนะวันนี้ให้ทั้งชุดเลยค่ะ วันนี้บอกวิธีขายข้าวต้ม <laughs> วันนี้จะบอกวิธีขายข้าวต้มนะคะช่วงฤดูหนาวเนาะอากาศเปลี่ยนเนาะ หรือไม่ก็ช่วงฝนพายุเข้าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆกับข้าวนะคะ เราจะมีหมูสับผัดหนำเลียบ หมูสับผัดหนำเลียบนะคะเพื่อนๆหนำเลียบในที่นี้เพื่อนๆจะซื้อเป็นกระป๋องก็ได้นะเป็นกระป๋องนะเป็นกระป๋องเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาจะเขียนว่าหนำเลียบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ของเราเราใช้เป็นหนำพ้วย หนำพ้วยคือตรงไหนก็คือ เปลือกที่ไม่มีเม็ดนะคะ เนื้อของหนำพ้วยนั่นแหละแต่เค็มมากนะ หนำเลียบจะไม่ค่อยเค็มนะคะเพราะว่าเขาจะมีน้ำแล้วออกมาเป็นลูกๆเป็นเม็ดๆในกระป๋องนั้นก็จะมีสัก 40-50 เม็ด แต่ของเราซื้อเป็นหนำพ้วยเนี่ยเขาก็จะมี บรรจุมาเป็นถุงของเมืองจีน แต่ในนี้จะมีเกลือเยอะมากเวลาผัดไม่ต้องใส่เกลือ ตัวนี้ต้องอาศัยชูรสมาใส่นิดนึงเพื่อให้ลดความเค็มของหนำพ้วยลงนะ เวลาเพื่อนๆทำหนำเลียบเพื่อนๆก็ใส่ไปอย่างที่เพื่อนๆชอบนั่นแหละค่ะ นี่คือหนำพ้วย คำว่าหนำพ้วยก็คือมีแต่เนื้อ พ้วย ก็คือเนื้อเขาเปลือกเขานั่นแหละ ลูกที่ไม่สวยเขาก็จะคัดออกมาทำเป็นหนำพ้วยแต่ในนี้จะเค็มมากเพราะว่าเขาหมักเค็มมานะแต่ไม่มีเม็ดนะคะมีแต่เนื้อนะ เราจะใช้แบบนี้เอามาทำข้าวผัดเอามาทำหมูผัดกินกับ ข้าวต้ม สะดวกไม่ต้องใช้หนำเลียบเพราะราคาเขาจะถูกกว่า ราคาเขาจะถูกกว่าหนำเลียบที่เป็นเม็ดเม็ดค่ะ เป็นเม็ดเม็ดบรรจุกระป๋องกระป๋องหนึ่งจำได้ว่าซื้อ70 กว่าบาทอย่างนี้นะ แล้วพักหลังมาลูกสาวอยู่กรุงเทพเราก็เลยจะให้เขาซื้อเป็นหนำพ้วยส่งมาดีกว่า ที่ตลาดเก่าเล็งเนยีมีเยอะแยะ มีค่ะซื้อในเพจก็น่าจะมีนะเพื่อนๆลองหาดูนะ กับข้าวอีกตัวหนึ่งก็จะให้เป็นใช้โป้ไข่นะเพื่อนๆใช้โป้นี้ซื้อแบบสับเอาแบบหวานนะแต่ต้องไปล้างก่อนนะคะเพราะในนี้อาจจะมีทรายแล้วก็อาจจะเค็มก็เป็นไปได้ต่อให้เป็นอย่างหวานเถอะแต่จะมี ล้างดีกว่าล้างแล้วบีบน้ำแห้งๆแล้วเราค่อยเอามาเจียวเราจะไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ช่วงที่ถึงฤดูหนาวนั่นนะคะพอถึงฤดูหนาวเราก็เขียนป้ายไว้เลยหน้าร้านเราเมนูพิเศษวันนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นข้าวต้มบ้าง ในนี้ใส่เลยค่ะใส่รสดีใส่ชูรสลงไปนิดหน่อยนะ เพราะตัวนี้ยังไงเสียก็ต้องใส่เพราะว่าใช้โป้เค็มนะแต่รสดีไม่ต้องใส่เยอะแค่ปรุงรสเฉยๆใส่ชูรสค่ะ ของเราไม่ใส่ชูรสเราก็ขอเป็นตัวนี้นะขอเป็นตัวนี้นะคะนิดนึง ใช้โป้ที่ล้างสะอาดลงค่ะ แล้วเราไปเจียวใช้โป้ไข่อย่าใช้ไฟแรงนะคะถ้าใช้ไฟแรงไหม้นะ ทำใช้โป้ไข่ยังไงให้อร่อย ใช้โป๊ไข่จะให้อร่อยจะต้องไม่บางค่ะบางมากแล้วจะแข็งไม่อร่อยนะ ใช้โป๊ไข่ต้องให้หนาหนาหน่อย ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ ปลายตะหลิวฉักลงไป เพื่อให้น้ำไข่เขาซึมลงไปแล้วเราจะพลิกได้ง่ายความหนาเขาก็จะหนาขึ้นเท่านั้นเองนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วพลิกนะคะพอเริ่มจะแห้งดีแล้วเพื่อนๆพลิกเลยค่ะ อย่างนี้เราก็จะได้ใช้โป้ไข่ที่หนา แผ่นบางแล้วเวลาเราตักไปทานเนี่ยมันไม่ค่อยหอมแล้วก็จะแข็งแข็งแห้งๆแต่ถ้าเป็นหนาๆหน่อยจะอร่อยค่ะ ใช้โป้ไข่นะ กับข้าวของข้าวต้มก็มีเยอะแยะค่ะใช้โป๊เส้นก็ได้ ใช้โป๊เส้นอ่ะภาษาจีนเราก็จะเรียกว่าใช้โป๊เตี้ยว ไข่โป๊เตี้ยวเอามาผัดก็อร่อยก็ขับผัดไข่อย่างนี้แหละค่ะล้างสะอาดแล้วก็นำมาผัดไข่ก็ทานกับข้าวต้มอร่อย แล้วก็ยังมีกุนเชียงยังมียำไข่เค็มยำกุนเชียงบะยงหมูหยอง หมูแผ่นอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนอาหารไปเปลี่ยนกับข้าวไปเราก็จะขายดีขึ้นเมนูไว้เลย พิเศษวันนี้ อากาศเย็นๆนะไหมขายข้าวต้มเพื่อนๆสมัยก่อนที่เราขายอากาศเย็นๆเราก็จะหันมาขายข้าวต้มนะขายดีนะคะ อากาศหนาวเนาะแล้วเราก็มากินอุ่นๆเนาะ อร่อย อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ ไข่ไชโป้ที่หนาๆอีกอย่างหนึ่งคือผัดน้ำพ้วย ง่ายค่ะเพื่อนๆน้ำพ้วยง่าย ใส่พร้อมกันเลย กระเทียมเจียว ใส่ลงไปเลยนะคะในหมูสับนะกระเทียมเจียว น้ำเลียบ น้ำเลียบถ้าเพื่อนๆใช้ต้องมาเอาเม็ดออกแล้วยีๆหน่อยนะ นี่นะคะ น้ำเลียบกระเทียมเจียวหมูบดใส่ลงไปเลยค่ะพร้อมกัน ลดไฟลงนะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในขณะที่ผัดก็ ยียีเขาหน่อยให้เขาเข้ากันค่ะ ยียีเขาหน่อยนะให้เขาเข้ากันนะคะ ชูรสภาษาแต้จิ๋วเราก็จะเรียกว่าบีเจง รสดีเราก็จะเรียกว่าโกยเจง ต้องใส่ต้องบางอย่างต้องใส่ค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่ใส่นะอันนี้มันเป็นของเค็มนะต้องตัดด้วยชูรสนะ เขาก็จะไปดับความเค็มลงได้นิดหน่อยแต่อย่าใส่เยอะ บางอย่างเราจะไม่ใส่อะชูรสเนี่ยเราเลี่ยงได้เราก็จะเลี่ยงเป็นไม่ใส่ชูรส ใส่เป็นน้ำตาลทรายแทนก็ได้ค่ะบางอย่างนะแต่ถ้าบางอย่างอย่างเงี้ยอย่างในกรณีอย่างเงี้ยมันจำเป็นมากที่ต้องเอามาตัดนิดนึง พอเสียงเขาเริ่มฉ่าๆแสดงว่าแห้งดีแล้วจะได้ที่แล้วค่ะผัดไปให้แห้งค่ะ ผัดแห้งๆทำไมมันมีความหอมไงคะเพื่อนๆทานอร่อยกว่ากันเยอะ อย่างเงี้ยเสียงจะดังฉ่าๆเนี่ยแสดงว่าเริ่มแห้งดี แห้งดีแล้วเราปิดไฟก็ตักใส่จานไปจัดจานกันเลย ลูกค้ามาสั่งน้ำพวยน้ำ ลูกค้ามาสั่งข้าวต้ม หมูผัดสับผัดน้ำเลียบ ลูกค้าเข้าร้านข้าวต้มมาสั่งอย่างนี้เลยปั๊บเราก็มีอยู่แล้วในถาดตักใส่จานเรียบร้อยแล้วไหมเพื่อนๆก็ กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวโรยหน้าเขาสักนิดหนึ่ง หอมแล้วก็อร่อย ได้อีกหนึ่งเมนู หมูสับผัดน้ำเลียบค่ะเพื่อนๆ ไปเราไปจัดจานกันนะคะ ได้แล้วค่ะอีกหนึ่งเมนู ทำเป็นเมนูพิเศษวันนี้เลยค่ะช่วงฤดูหนาวหรือว่าช่วงพายุฝนเข้านะคะ ขึ้นป้ายไว้เลยพิเศษวันนี้มีข้าวต้มกุ้ย ข้าวต้มมันไม่ต้องไปจนถึงแข่งให้กินได้เลยในเมืองไทย เปิดร้านขายเลยค่ะ แล้วมันถ้าเรามีการผ่านน้ำปูนแบบนี้สัก3 นาทีนะ5 นาทีจะแข็งเกินนะ มันนี้มีการผ่านน้ำปูนสัก3 นาทีเนี่ยจะอยู่ตัวค่ะเพื่อนๆมันไม่เละ ทานกำลังพอดีพอดีค่ะ อร่อย ลองไปทำนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณที่รับชม มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ